สวัสดีค่ะ วันนี้แบงค์แมงเม่าสำราญนะคะ ก็จะมีแนะนำวิธีการดาวน์โหลดใช้งาน ห้า แอปพลิเคชันสำคัญสำหรับการเทรดนะคะ ที่จะทำให้นักลงทุนเทรดได้อย่างคล่องมือง่ายๆ ภายในคลิกเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีแอปอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการดาวน์โหลดเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยนะคะ แอปแรกที่ท่านเห็นในหน้าจอนะคะ สีฟ้าก็คือเจ้า Streaming นั่นเอง ซึ่งแบงค์ได้แนะนำการใช้งานไว้แล้วนะคะ อยู่ใน YouTube ช่องแมงเม่าสำราญนะคะ จะเข้าสามารถเข้าไปย้อนดูได้เลย แล้วก็สำหรับมือใหม่หรือ สำหรับท่านที่เพิ่งเปิดบัญชีมานะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูการใช้งานเจ้าแอป Streaming เพื่อใช้เทรดได้เลยง่ายๆ ภายในคลิกเดียวนะคะ ไว้ไปยากกันตอนเทรดเนอะ อ้าว เจ้าแอปต่อไปที่มีนะคะก็คือ investing dot com นั่นเอง ตัวนี้นี่เหมือนเป็นตัวหมอแมะลายแทงดู sentiment ตลาดนะคะจะซึ่งตอนนี้ตลาดบ้านเรานะ บางทีก็อิงกับดาวโจนส์นะคะ ไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไทยหรือเทรดที่อเมริกาดี แต่ถ้าอยากจะเทรดทั้งสองที่ทั้งหุ้นไทยและทั้งที่อเมริกานะคะ ทางทีมงานแมงเม่าสำราญนะคะ เราก็มีให้เปิดบัญชีกัน สามารถเทรดได้ทั้งตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้น ฮ่องกง ตลาดหุ้นอเมริกา มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปจะมาแนะนำรายละเอียดให้ทราบกันอีกทีนึง มาต่อไปนะคะ ไปกันอย่างเร็วๆด่วนจีไปรษณีย์จ๋าก็เลยไม่รู้จะรีบพูดเร็วไปทำไม เพราะตอนนี้คึกเหลือเกิน บอลก็จะมาแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ก็เป็นเจ้า eFin Mobile ตัวเนี้ย แบงค์จะใช้ไว้สำหรับดูกราฟนะคะ แล้วก็ส่งกราฟให้ลูกค้าค่ะ ต่อไปเป็นเจ้าตัว Settrade ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Set นะคะ เป็น Set App ค่ะ ซึ่ง ห้า ตัวเนี้ยครบเครื่องในในมือถือควรที่จะดาวน์โหลดเก็บเอาไว้แล้วก็ใช้พวกนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแบงค์จะ อ่า มาพาไปแบบคล้ายๆจับมือโหลดเลยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าแต่ละแอปโหลดยังไงเพื่อที่จะมีเข้าไปในมือถือของท่านเลยค่ะ มาที่แอปแรกกันเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว Streaming เราก็พิมพ์คำว่า Streaming ลงไป แล้วก็คลิกไปที่คำว่า Streaming มาแล้ว แล้วก็จะเจอตัวนี้นะ อันนี้ที่แบงค์ใช้ก็เป็น iPhone นะคะ ตัว Streaming ก็ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ แค่พิมพ์คำว่า Streaming เข้าไป หลังจากนั้นเราก็คลิกไปที่ปุ่มนี้นะคะ ทางขวามือค่ะ กดคลิกเข้าไปเลย ก็กำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะจ้า ค่ะ มา มาที่แอปต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้รอให้เขาดาวน์โหลดนะคะ เราก็โหลดกันรัวๆกันไปเลยจ้าพี่น้อง ตัวต่อไปก็เป็น investing dot com ตัวนี้ก็จะไว้ดูข้อมูลเกี่ยวกับตลาดทั้งโลกเลยนะคะ ค่ะ ตลาดทั่วโลกเลย มาพิมพ์เข้าไปแล้วก็คลิกเข้าไปเลยง่ายๆ อ่า นี่จ้ะ อันนี้เลย investing dot com อันนี้นะคะ อ่า แล้วก็กดดาวน์โหลดเข้าไปเลยจ้า รัวๆปังๆจ้ะแม่จ๋า มา หลังจากนั้นก็จะเป็นเจ้าแอป Settrade อ่า พิมพ์คำว่า Settrade เข้าไปค่ะ ค่ะ แล้วก็กดนะคะ ก็จะเจอ Settrade App นี่ค่ะ โหลดกันไปรัวๆเลยนะจ๊ะ สามอันแล้ว อันที่สี่อะไรเอ่ย อันที่สี่ก็เป็นตัว Set ค่ะ พิมพ์คำว่า Set เข้าไป เจอแล้ว Set Application ตัวนี้ พามพามจัดไปเลยจ้ะพี่น้อง สี่ตัวแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น eFin Mobile ที่ใช้สำหรับดูกราฟทางเทคนิคนะคะ พิมพ์คำว่า eFin เข้าไปเลย นี่เจอแล้ว ก็จะขึ้นว่า eFin Mobile ที่แบงค์ใช้เป็น eFin Mobile ค่ะ โหลดเข้าไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ทั้งหมด ห้า แอปพลิเคชัน ตอนนี้กำลังรอดาวน์โหลดอยู่จ้านี่ ตอนนี้ก็ได้ทั้ง ห้า แอปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังรอดาวน์โหลดอยู่ค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้ามาทีละแอปทีละแอป และถ้าบ้านเรามี ห้าจี นะ ก็อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ พี่น้องเอ้ย เรามาลองดูจุดเด่นในแต่ละแอปและฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ว่าแบงค์เนี่ยใช้งานอะไรใช้ประโยชน์อะไรจากเจ้า ห้า แอปทั้งหมดนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่เจ้า Streaming เลย เจ้า Streaming เนี่ยก็คือใช้สำหรับในการเทรด ซึ่งได้เคยอธิบายสอนการใช้งาน Streaming ในคลิป หนึ่ง คลิป สอง แล้วนะคะ สามารถเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ไปให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องที่คุณรักนะคะ สำหรับท่านนักลงทุนทั้งหลายนะคะ ค่ะที่ YouTube พี่เปี๊ยกแมงเม่าสำราญค่ะจ้ะตัวเจ้า Streaming นี้นะคะ ก็จะเป็นแอปที่แบงค์จะใช้ในการซื้อขายเทรดหุ้นนั่นเองนะคะ จ้า ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็มาดูกันที่แอปตัวต่อไปเลย ตัวนี้ก็คือเจ้า investing dot com อย่างที่กล่าวมาในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าแบงก์จะใช้เป็นตัวเหมือนตัวลายแทงตัวดู sentiment ของตลาดค่ะ ค่ะ เจ้า investing เนี่ยก็จะมีบอกเกี่ยวกับตัวเป็นเป็น real time ด้วยนะคะ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งตลาดปิดค่ะ ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าจะมีทั้งตลาด ฝั่งอเมริกาค่ะ ฝั่งยุโรปจ้า แล้วก็หลักๆก็จะเป็นฝั่งเอเชียด้วยเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่ดูนะคะก็จะประมาณนี้อ่ะไปดูแท็บที่สองที่ขึ้นว่า Indies Future นะคะ ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นลายแทงที่เอาไว้ดู sentiment ตลาดว่า โอเค ดาวโจนส์ Future เป็นยังไงค่ะ ค่ะ แล้วก็ หลักๆก็เปิดมาตอนเช้าก็นอกจากดูดาวโจนส์ Future เพื่อที่จะดูอารมณ์ของตลาดแล้วก็จะเป็นพวกทางฝั่งเอเชียนะคะ ก็จะมีตัวฮั่งเส็งอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ อันนี้ก็เป็นลายแทงเพื่อที่จะดูอารมณ์ของตลาดนะคะ แล้วก็ ตัวที่แบงค์ใช้ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นนี่เลยเจ้า Commodity เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกราคาทองนะคะ แล้วก็พวกราคา ตัวเงินตัว copper ทองแดงอ่ะ หลักๆก็จะดูเป็นพวกทอง แล้วก็ดูเป็นตัวน้ำมันนะคะ ก็จะมีทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent Oil จ้า ค่ะ และช่วงนี้ก็แหม all time high เลยนะจ๊ะสำหรับเจ้า ยู เอส Soybean จ้า ค่ะ ก็จะเป็นการดูสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายจ้า ง่ายๆที่แบงค์ดูก็มีเท่านี้นะคะ นอกจากนี้มาดูแท็บด้านล่างกันดีกว่า แท็บด้านล่างมีอะไร นอกจากตัว Market แล้วแท็บที่สองก็จะเป็น News นะคะ ตัว News เนี่ยค่ะ ค่ะ บางทีแบงค์ก็จะเอาไว้อ่าอ่านข่าวนะคะ ทั่วไป ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีเด้งขึ้นมาให้เห็นทางหน้าจอด้วยค่ะจ้ะ ก็ประมาณนี้ที่แบงค์ใช้ดูนะคะ ตัว ปฏิทินตัว Calendar ก็คือจะเป็นปฏิทินสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ ค่ะ ก็สำหรับเจ้า Investing Bank ก็ใช้ง่ายๆแค่ประมาณนี้เองค่ะจ้ะ ต่อไปมาดูฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า eFin Mobile นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า ใครยังไม่ได้ล็อกอินก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้โดยใช้การล็อกอินเหมือนกับที่ล็อกอินเข้า Streaming ค่ะ ก็คือเลือกโบรกเกอร์ เลือกใส่ username แล้วก็ใส่ password เข้าไป ก็เมื่อล็อกอินได้เราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่แบงค์ใช้งานเนี่ย แบงค์จะไว้เปิดดูกราฟ แล้วก็ส่งกราฟให้ลูกค้าดูค่ะ มาดูเจ้าฟังก์ชันตัวกราฟกันเลย ก็จะอยู่ที่มุม ขวาล่างสุดที่ชื่อว่ากราฟนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยจ้า ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะให้พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราสนใจได้นะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลย ตัวอย่างที่เปิดค้างไว้ก็จะเป็นหุ้นตัวนี้นะคะ เราสามารถ zoom in zoom out ได้นะคะ หรือว่าเราจะสไลด์มือถือให้เป็นในแนวนอนของเรา แล้วเราก็ดูในแนวนอนนะคะ แต่อันนี้คลิปนี้อัดเอาไว้วิดีโอไว้ อ่า มันอาจจะ อ่า ในคลิปอาจจะไม่ได้เป็นแนวนอนให้ท่านเห็นนะคะ ท่านลองไปใช้งานดูได้เลยค่ะ เพื่อที่จะเข้าใจว่าเวลาแบงก์ส่งกราฟไปให้เนี่ย กราฟมันเป็นหน้าตายังไง ท่านสามารถที่จะเข้าไปเซตในมือถือของท่านได้เลยนะคะ จ้า ส่วนใหญ่หลักๆที่แบงก์ใช้ก็จะเป็นดูกราฟตัวนี้ล่ะค่ะ ค่ะ อ่า ถ้าใครอยากจะลองดูฟังก์ชันอื่นนะคะ ก็เข้าไปดูที่แท็บต่างๆทางซ้ายมือได้เลยค่ะ ค่ะ มีที่น่าสนใจเพิ่มเติมนอกจากกราฟนะคะ ก็คือข้อมูลพื้นฐานค่ะ เราก็เข้าไปดูที่ Fundamental แล้วก็ลองคลิกเข้าไปที่ Finance ได้นี่ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลทางด้าน ตัว Fundamental ของหุ้นแต่ละตัวเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อหุ้นก็ได้นะคะ ค่ะ เข้าไปดูแล้วเราสามารถเลือกปีได้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีข้อมูลให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงอัปเดตนี้เลยค่ะ สามารถเข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะ ค่ะ และนอกจากนั้นเนี่ย เขาก็จะมีตัว Research Analysis ให้นะคะ เนี่ยลองเล่นกันดูได้เลยจ้า อ่า ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นปฏิทินนะคะ ปฏิทินตัวนี้ก็จะเอาไว้ดูเกี่ยวกับหลักๆแบงค์จะเอาไว้ดูเกี่ยวกับ เอ็กซ์ ดี นะคะ นี่ค่ะ สามารถคลิกเข้าไปได้นะคะ ค่ะ ตัวปฏิทินเนี่ยมีให้ดูย้อนหลังได้ด้วย สมมุติ อืม ตัวช่วงเทศกาลปันผลเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะ ที่แบงก์ก็ได้ทำอัปเดตให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งสามารถติดตามได้ในเพจแมงเม่าสำราญนะคะ ในการดูข้อมูลต่างๆค่ะ จ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นว่าเดือนที่แล้วเนี่ย มีปฏิทินการอัปเดตหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถคลิกเข้าไปได้ อ่ะ อย่างเช่นวันที่ สิบเก้า เดือนแปดนี่มีหลายตัวเลย อย่างเช่น Advance นะคะ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูได้ว่า Advance เนี่ยมีประกาศจ่ายปันผล สามจุดสองสี่ บาทนะคะ แล้วก็ เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเก้า เดือนแปด เงินเข้า เอ ที เอส ของเราวันที่ สาม เดือนเก้า ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไปลองคลิกลองเล่นกันดูได้นะคะ หรือเดือนนี้ก็เดือนกันยานะคะ September นะคะ โอเค เรากด September แล้วก็กด Go เข้าไปดูด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวลองดูเดือนหน้าซิ เดือนหน้าเราก็กดเข้าไปที่มัน แล้วก็ดู October แล้วก็กด Go นะคะ ค่ะ มีตัวอะไรบ้าง มีชโย ไหนลองดูวันที่หกซิ อ๋อ ก็มีชโยนะคะ มีทั้งอะไรเนี่ย ตัว เอ็กซ์ ดี จ้า ค่ะ เอ็กซ์ อาร์ มีไหม อ่าฮะ เนี่ยลองกดเข้าไปดูไปเล่นดูได้นะคะ จ้ะ หลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ที่แบงค์ใช้ดูกราฟ แล้วก็ดูตัวปฏิทินสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ โอเค อ่า เรามาลองดูฟังก์ชันของเจ้าตัว Settrade กันบ้างนะคะ จ้า เมื่อเราคลิกเข้าไปดูแล้ว เดี๋ยวรอดูว่า หลักๆหน้าตาเขาเป็นยังไงกันนะคะ ค่ะ จริงๆพวกนี้ก็มันจะมีหน้าตา Summary Ranking Favorite ก็ไม่ได้แตกต่างจากการใช้ Streaming ซึ่งแบงก์ก็จะใช้ Streaming เป็นหลักในการเทรดนะคะ แต่ทีเนี้ยตัวที่แบงค์ใช้ดูหลักๆเลยเนี่ยค่ะ ค่ะ มันก็จะเป็นตัว Research นะคะ เราก็ดูที่แท็บด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวไล่ดูทีละอย่างเลยก็เป็นนี่ อันนี้เป็นภาพรวม Summary หน้าตานะคะ หน้าตาของอัปเดตของตัวเซตนะคะ แล้วก็ Ranking ก็จะเป็นข้อมูลตัว Top Gainer Top Loser Most Active Value อะไรประมาณนี้นะคะ Favorite ก็จะเป็นตัวที่เราตั้ง อ่า ท่านี้ point มันอยู่ที่ Research ที่แบงค์จะเอาไว้ดูนะคะ ค่ะ ส่วนตัว More เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะตัว More เพราะว่ามันมีข้อมูลต่างๆ ให้เรากดแล้วก็ลิงก์ไปหาข้อมูลได้เลยนะคะ จ้ะ โอเค ทีนี้ถ้าแบงค์อยากดู Research ของอะไรสนใจอะไรมันก็จะเข้าไปที่ quote นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้น อืม เข้าไปเลยก็จะเป็น detail หน้าตาของหุ้นนะคะ แล้วก็หลักๆที่แบงค์ใช้อ่ะก็จะเป็นตัวแท็บทางด้านขวามือที่ชื่อว่า ไอ เอ เอ Research เนี่ยแหละค่ะ point หลักตัวนี้ก็คือแบงค์จะเอาไว้มาดูข้อมูล Research นะคะ ก็คือการวิเคราะห์ต่างๆของแต่ในแต่ละสำนักนะคะ ว่าเขาวิเคราะห์ยังไงกันบ้าง อย่างเช่นยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้นะคะ ที วี โอ นะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยตัวราคาถั่วเหลืองเนี่ย all time high นะคะ แบงก์ก็จะเข้าไปดูซิว่า paper ในแต่ละสำนักเขาออกมาว่าว่ายังไงบ้างนะคะ ค่ะ ก็ลองดูกันเลย อ่า นี่ประมาณนี้นะคะ แต่ละสำนักก็ recommend buy outperform trading buy มีให้ถือให้ซื้อนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้ซื้อกับให้ถือนะคะ ค่ะ แล้วก็ จะมี ตัว target price นะคะ บอกให้ด้วยนะคะ อย่างเช่น สามสิบแปด สามสิบสี่จุดห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง ยี่สิบเก้า สลึง สามสิบ บาท ยี่สิบเก้า บาท อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราขี้เกียจบวกกันนะคะ แล้วทำไปหารเฉลี่ย ทางนี้เขาก็มี average ให้ด้วยจ้า เนี่ยนะคะ ข้อมูลประมาณนี้ แล้วก็ก็จะมีตัวบทวิเคราะห์ล่าสุดนะคะ ล่าสุดเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปดเนี่ยค่ะ เราลองคลิกเข้าไปดูเลย เนี่ยก็เอาไว้อ่านนะคะว่าแต่ละค่ายเขามีมุมมองยังไงกับหุ้นตัวนี้นะคะ
มาที่เจ้าแอปสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวเซตนั่นเองค่ะ หลักๆของเจ้าแอปสุดท้ายอันนี้จ้ะ แบงค์จะเอามาไว้ดู Opp Day นะคะ ค่ะ จะดู Opp Day เราจะดูได้ตรงไหน มาดูที่ตัวแท็บด้านล่างเลยค่ะ ค่ะ คลิกเข้าไปที่ Opp Day อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมีบริษัท Opp Day ต่างๆนะคะ ค่ะ หรือเราจะสามารถ search เอาก็ได้ค่ะว่า มี search เอาตาม บริษัทที่เราสนใจเพื่อเข้าไปฟัง Opp Day ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นฟังก์ชันที่แบงค์ใช้สำหรับไว้ฟัง Opp Day นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็จะมีตัว schedule ให้ดูด้วยนะคะ แต่หลักๆคือแบงค์เข้าไปที่วิดีโอแล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นเข้าไปเพื่อที่จะฟัง Opp Day เลยนะคะ ตัวแมคโครนี้ยังไม่มี Opp Day นะคะ จะไล่ดูก็ได้จ้ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ไหนๆมาแล้วก็ลองดูหน้าตาอื่นๆ ดูซิว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ หน้า Home ก็จะมีหลักๆทั่วไป Summary ค่ะ ค่ะ แท็บต่อไปก็จะเป็น Fact Sheet นะคะ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีข่าว มีข้อมูลหุ้น ไอ พี โอ อ่าฮะ นี่ก็ให้เลือกดูเนี่ยค่ะ ค่ะ สามารถเลือกปีได้นะ ก็คืออัปเดตนี่ปี สองพันยี่สิบ มีหุ้น ไอ พี โอ อะไรเข้ามาใหม่บ้าง แล้วก็เราก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลหุ้น ไอ พี โอ ได้ ดูแท็บสีน้ำเงินหนังสือชี้ชวน หรือว่าจะเข้าไปดูเว็บไซต์ของ อ่าตัวหุ้น ไอ พี โอ ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ครบเครื่องแล้วนะคะ สำหรับ ห้า แอปพลิเคชันหลักๆเด่นๆ ที่แบงค์ใช้งานนะคะในการเทรดค่ะ ค่ะ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเลยก็คือว่าในการเทรดนะคะ ก็จะใช้เจ้าตัว Streaming นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าจะดู sentiment ตลาดนอกนะคะ ก็จะใช้เจ้า investing dot com ตัวนี้นี่เองค่ะ เปิดกราฟดูก็จะใช้ eFin Mobile นะคะค่ะแล้วก็เข้าไปดูพวก Research ต่างๆก็จะใช้ตัว Settrade นะคะนอกจากนี้วันว่างๆก็จะเข้าไปฟังอัปเดตบริษัทต่างๆก็เข้าไปที่เจ้าตัว Set App นั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้าท่านใดสนใจที่จะเปิดบัญชีมาเป็นลูกค้าของทางแมงเม่าสำราญนะคะสามารถติดต่อได้นะคะถ้าสนใจอยากจะให้แบงค์แนะนำอะไรเงี้ยค่ะก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ชาลาแบงค์นะคะ C H A L A B A N K ขึ้นจอให้แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นเบอร์มือถือโทรเข้ามาคุยได้นะคะที่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ติดตามคลิปดีๆเด็ดๆสามารถกด subscribe กดแชร์ไปให้สำหรับเพื่อนๆแมงเม่าที่ท่านรักนะคะเข้าไปกดติดตามได้ที่ YouTube พี่เปียกแมงเม่าสำราญได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปลุ้นดูซิว่า ลิเวอร์พูลจะยังครองแชมป์ฤดูกาลอัปเดตนี้ได้หรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า